ขอนอบน้อมองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ กัลยาณมิตรทุกท่าน ธรรมะสวัสดีท่านผู้ฟัง วันนี้ขอเสนอธรรมะในหัวข้อ สวดมนต์ข้ามปี เพื่อเสริมสิริมงคลให้ชีวิต ท่านผู้ฟังครับ ในการสวดมนต์ข้ามปีนั้น ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีให้กับชีวิตตัวเอง และเสริมสิริมงคลให้กับชีวิต เพราะในการสวดมนต์นั้น ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี ทำให้จิตใจของเรานั้นสงบ มีความสุข และทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จตลอดไปนะครับ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ด้วยวิถีพุทธ แม้ปีนี้จะยังคงอยู่ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ทำให้กิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีในหลายพื้นที่ ต้องหยุดชะงักลง แต่ก็ยังมีการสวดมนต์ข้ามปีแบบออนไลน์นะครับ และเรายังสวดมนต์ข้ามปีได้แม้อยู่ที่บ้าน หรืออยู่ที่ต่างๆ ที่ตัวเราสะดวกและมีความสุขนะครับ ซึ่งการสวดมนต์ข้ามปีนั้น ช่วยให้จิตเป็นสมาธิ เพื่อเสริมบุญบารมี มีความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต ให้มีความสุข ก้าวข้ามสู่ปีใหม่อย่างมีสตินะครับ ซึ่งก่อนจะเริ่มสวดมนต์ข้ามปีนั้น ต้องเตรียมความพร้อมทั้งร่างกาย จิตใจ และอยู่ในสถานที่ที่ส่งเสริมให้เกิดสมาธิ ก่อนที่จะเริ่มสวดมนต์ เพื่อทำให้จิตใจของเรานั้นสงบ นิ่ง และมีสมาธิมากที่สุดนะครับ สำหรับปีนี้ กรรมการศาสนา กระทรวงวัฒนธรรม จัดทำสวดมนต์ข้ามปี จัดทำบทสวดมนต์ข้ามปี สามสิบสาม บท ในรูปแบบออนไลน์ ซึ่งเราสามารถสวดที่ไหนก็ได้นะครับ และไม่ต้องไปเสี่ยงแออัด ในช่วงการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา ซึ่งเป็นการแพร่ระบาดอย่างรุนแรงในปัจจุบันนี้ บทสวดมนต์ข้ามปีทั้ง สามสิบสาม บทนี้ ทุกท่าน ที่ให้ความสนใจในการสวดมนต์ข้ามปีนั้น จะได้รับฟัง และสามารถนำไปปฏิบัติ สวดมนต์ได้ทุกที่ทุกเวลานะครับ บทที่หนึ่ง บทชุมนุมเทวดา เป็นบทที่อัญเชิญเทวดามาร่วมฟังพระ ปริตร หรือ มาร่วมในพิธี โดยขอให้เทวดามีความสุข ปราศจากทุกข์ และช่วยคุ้มครองมนุษย์ให้พ้นภัยด้วยนะครับ บทที่สอง บทนอบน้อมพระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นบทที่ถวายความเคารพแด่พระพุทธเจ้า ถึงแม้พระพุทธองค์ จะเสด็จปรินิพพานไปแล้ว แต่พระคุณยังคงอยู่ มิได้ล่วงลับตามพระพุทธองค์ไปแต่อย่างใด บทที่สาม บทพระ ไตรสรณคม เริ่มแรกเป็นบทที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติขึ้น ในพิธีบรรพชาอุปสมบท ต่อมา ได้นำมาใช้ในการเริ่มต้นพิธีกรรมทางพระพุทธศาสนาทั่วไป เป็นบทที่แสดงถึงการยอมรับ พระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ ว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึกทางใจ บทที่สี่ นมัสการสิทธิคาถา บทนมัสการพระพุทธเจ้าทั้งหลายในอดีต เป็นบทนมัสการเก่า ที่พระสงฆ์ใช้เจริญมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา บทที่ห้า นมัสการสิทธิคาถา โยจักขุมา คาถานมัสการพระรัตนตรัยเพื่อให้สำเร็จในสิ่งที่ปรารถนาทั้งปวง บทที่หก นะโมการ อัฏฐกถาถา บทนอบน้อมพระรัตนตรัย เพื่อให้เกิดเดชานุภาพ ในการเจริญพระพุทธมนต์ บทที่เจ็ด บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร บทที่มีความสำคัญยิ่ง เพราะ เป็นพระธรรมเทศนากันแรก ที่พระพุทธองค์ทรงแสดง มีความหมายว่า ทำกงล้อแห่งธรรมะให้หมุนไปคือการนำพระพุทธศาสนา ให้แผ่ขยายไปทั่วทุกทิศทุกทางทั่วโลก บทที่แปด บทมงคลสูตร บทที่ว่าด้วยมงคล พระพุทธเจ้าได้ตรัสสอนถึงหลักธรรมที่นำความสุข ความเจริญ ซึ่งเรียกว่า มงคลอันสูงสุด สามสิบแปด ประการ เมื่อบุคคลประพฤติปฏิบัติตาม จะเป็นผู้ไม่พ่ายแพ้ ประสบความสำเร็จในทุกที่ทุกประการ บทที่เก้า บทรัตนสูตร บทที่แสดงอานุภาพของพระรัตนตรัยโดยตรง เมื่อเทวดาและมนุษย์รู้คุณค่าของพระรัตนตรัย ยอมรับนับถือ บูชาพระรัตนตรัย เป็นที่พึ่ง ที่ระลึก ย่อมก่อให้เกิดพลังใจในการต่อสู้ ฟันฝ่าเพื่อชัยชนะต่ออุปสรรคต่างๆ ปัญหาตลอดจนภัยทั้งหลายทั้งปวงได้นะครับ บทที่สิบ บทกรณียเมตตาสูตร บทที่ว่าด้วยการเจริญเมตตา พระพุทธเจ้าตรัส มุ่งหมายการแผ่จิตที่เกื้อกูล ปรารถนาดีให้แก่ตนเอง และสรรพสัตว์ทั้งปวง ปรารถนาให้ตนเอง และสรรพสัตว์ ไม่มีเวรต่อกัน ไม่เบียดเบียนกัน มีแต่ความสุข ไร้ความทุกข์ ปราศจากความขุ่นเคืองใจ ไร้พยาบาทเบียดเบียนทั้งปวง บทที่สิบเอ็ด บทขันธปริต บทที่มีความหมายว่า บทสวดป้องกันพญางู ส่วนสาเหตุที่ตั้งชื่อว่าขันธปริตนั้น อาจหมายถึง มนต์ป้องกันตัว จากพญางู ทั้งนี้เนื่องจากขันธะแปลว่าตัว หรือกายนั่นเองนะครับ ในปริตนี้พระพุทธเจ้าตรัสสอนเรื่องเมตตากรุณา บทที่สิบสอง บทเมตตานิสังสุตตาปะทะ เมตตานิสังสุตตาปะทะ กล่าวถึง อานิสงส์ของการเจริญเมตตา ว่ามีทั้งสิ้นสิบเอ็ดประการ กล่าวคือ หลับก็เป็นสุข ตื่นก็เป็นสุข ไม่ฝันเห็นสิ่งลามก เป็นที่รักของมนุษย์ เป็นที่รักของอาอมนุษย์ เทวดาย่อมรักษา ไฟยาพิษ หรือ สัตราไม่กล้ามกลาย จิตย่อมตั้งมั่นโดยรวดเร็ว สีหน้าย่อมผ่องใส เป็นผู้ไม่หลงไหลเมื่อจะตาย เมื่อยังไม่ถึงพระนิพพาน ย่อมไปบังเกิดในพรหมโลกได้ บทที่สิบสาม บทโมรปริต โมรปริตคือปริตที่นกยูงทองโพธิสัตว์สาธยาย เป็นประจำ กล่าวว่า คุณของพระพุทธเจ้าแล้วน้อม ถึงพระพุทธคุณมาพิทักษ์คุ้มครองให้มีความสวัสดีมีประวัติตำนานความเป็นมา ว่าสมัยหนึ่ง ครั้ง พระบรมศาสดาเสวยพระชาติเป็นนกยูงทอง โพธิสัตว์อาศัยอยู่บนเขา ใกล้ป่าหิมพานต์ ในครั้งนั้น ก่อนจะบินไปหาอาหารในตอนเช้า นกยูงทองพระโพธิสัตว์จะบินขึ้นไปจับบนยอดภูเขา มองดูพระอาทิตย์ที่กำลังขึ้น แล้วสาธยายพระปริตนมัสการพระอาทิตย์โดยร่ายมนต์สาธยายสองคาถาแรกว่า อุเทตะ ยันจักขุมา เป็นต้น และนอบน้อมบูชา พระพุทธเจ้าทั้งหลายที่เสด็จดับขันธปรินิพพานแล้ว พร้อมทั้งระลึกถึงพระคุณของพระพุทธเจ้าเหล่านั้นด้วย แล้วจึงบินออกไปหาอาหารเป็นประจำในทุกเช้า บทที่สิบสี่ บทจันทปริตตปาฐะ จันทปริตตปาฐะนั้นเป็นการประกาศขอให้พระพุทธองค์ทรงเป็นที่พึ่ง แล้วย่อมรอดพ้นจากพยันตรายทั้งปวง ผู้ปองร้ายจากแพ้พ่ายไป ดุจ จันทิมเทวบุตรผู้ประกาศว่า พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเป็นที่พึ่ง จึงได้พ้นภัยจาก อสุรินทาหูด้วย พระพุทธานุภาพ บทที่สิบห้า บทสุริยะปริตตปาฐะ บทที่ประกาศขอให้พระพุทธองค์เป็นที่พึ่งเสมือนสุริยเทพ บุตร ประกาศว่า มีพระพุทธองค์เป็นที่พึ่ง ทำให้พ้นภัยจากอสุรินทราหู ด้วยพุทธานุภาพ บทที่สิบหก บท วัตกะปริต บทที่หมายถึงปริตของนกคุ้มคือ เมื่อพระโพธิสัตว์เสวยพระชาติเป็นนกคุ้ม ได้ระลึกถึงพระพุทธเจ้าในอดีต ระลึกถึงพระธรรมคุณ ตั้งสัจจาธิษฐานขอให้ไฟป่ามอดดับ บทที่สิบเจ็ด บทอนุสรณปาฐะ บทพระพุทธคุณ พระธรรมคุณ และพระสงฆคุณ บทที่สิบแปด อาถานาทิยปริต บทที่กล่าวนมัสการพระพุทธเจ้าในอดีตทั้งหลาย จนถึงองค์ปัจจุบัน ต่อจากนั้นก็บรรยายถึงท้าวมหาราชทั้งสี่ว่า ใครเป็นอะไร มีหน้าที่อะไร และสุดท้ายก็สรุปพระคุณของพระรัตนตรัย เชื่อกันว่า ผู้ใดสวด อาถานาทิยรักขาแล้ว บรรดายักษ์และพูดผีปีศาจทั้งหลายจะไม่ทำอันตราย และคุ้มครองรักษาให้ปลอดภัยด้วยนะครับ บทที่สิบเก้า บทอังคุรีมาละปริต บทที่เป็นคำกล่าวของพระองคุรีมานที่กล่าวว่า เมื่อได้เกิดในอริยชาติแล้ว ไม่เคยจงใจฆ่าเลย และด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ขอให้ผู้ที่อยู่ในครรภ์จงมีแต่ความสวัสดี บทที่ยี่สิบ บทโพชชังคปริต บทที่ว่าด้วยองค์ธรรม ที่เป็นไปเพื่อตรัสรู้มีเจ็ดประการคือ หนึ่ง สติ ความระลึกได้ สอง ธรรมวิจยะ ความสอดส่องธรรม สาม วิริยะ ความเพียร สี่ ปิติ ความอิ่มเอมใจ ห้า ปัสสัทธิ ความสงบใจ หก สมาธิ ความตั้งมั่นใจ เจ็ด อุเบกขา ความวางเฉย บทที่ยี่สิบเอ็ด บทอภยปริต บทที่เป็นการขอให้ลางร้าย สิ่งไม่เป็นมงคล เสียงนก เสียงกา ที่ไม่เป็นมงคล บาปเคราะห์ ฝันร้าย พินาศไปด้วยพุทธานุภาพ ธรรมานุภาพ และสังฆานุภาพ เป็นการอัญเชิญเหล่าเทพพยดาที่ได้อัญเชิญมาร่วมในงานมงคล ร่วมฟังสวด ร่วมรับสิ่งที่เป็นมงคลกลับวิมานไป และขอให้เทพพยดาทั้งหลายได้ให้ทานรักษาศีล เจริญภาวนา และตอนท้ายเป็นการขอให้อานุภาพของพระพุทธเจ้า พระจักรเจพุทธเจ้า และพระอรหันต์ทั้งหมดปกป้องคุ้มครองรักษา บทที่ยี่สิบสอง บทสักวา บทที่สรรเสริญ พระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ ว่ายอดเยี่ยม และด้วยเดชแห่งพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ ขอให้สิ่งไม่ดีมลายสูญไปทั้งสิ้น บทที่ยี่สิบสาม บทนัตถิเม บทที่ว่าด้วย ที่พึ่งอันประเสริฐ คือ พระพุทธเจ้า พระธรรม และพระสงฆ์ บทที่ยี่สิบสี่ บทยังกินจิ บทที่ว่าด้วยรัตนะหรือสิ่งมีค่าในโลกนี้ คือพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ บทที่ยี่สิบห้า บทมงคลจักรวาลใหญ่ บทที่อ้างอานุภาพพระพุทธเจ้า พระธรรม และพระสงฆ์ ให้กำจัดทุกโศกโรคภัยทั้งปวง บทที่ยี่สิบหก บทรัตนะนัตยปภาวาพิยาจนะคาถา บทที่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้า เจ้าอยู่หัว ทรงประพันธ์ขึ้น เป็นคาถาที่ขอให้อานุภาพของพระรัตนตรัยขจัดอุปสรรคทั้งปวง ความสวัสดีมีแก่ประเทศไทย และขอให้เทวดาคุ้มครองรักษาทุกท่านทุกพระองค์ ทุกคนด้วย บทที่ยี่สิบเจ็ด บทสุขาภิยาจนคาถา สุขาภิยา จนคาถา เป็นคาถาที่สมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ วัดโมลีโลกยารามแต่งขึ้น โดยอ้างอานุภาพพระปริตร ที่ได้สวด สาธยายแล้วนั้น เพื่อให้เกิดความสุขสิริสวัสดิ์ ในราชตระกูล ขอให้เทพยดาทั้งหมดคุ้มครองรักษา ให้ฝนตกต้องตามฤดูกาล เกิดความผาสุกร่มเย็นแก่อาณาประชาราษฎร์ทั้งหมดทั้งมวล บทที่ยี่สิบแปด บทเทวดา อุยโยชนคาถา บทที่ว่าด้วยการขอให้สรรพสัตว์พ้นทุกข์ และเหล่าเทวดาที่มาร่วมอนุโมทนาบุญ ขอให้กลับไป บนชั้นฟ้าเทวดาทั้งปวง บทที่ยี่สิบเก้า บท พุทธชัยมงคลคาถา พาหุง บทถวาย พรพระ บทที่ว่าด้วย ชัยชนะแปดประการ อันเป็นมงคลของพระพุทธเจ้า บทที่สามสิบ บทชยปริตร บทที่สวดเพื่อให้เกิดชัยมงคลในการทำพิธีมงคลต่างๆ บทที่สามสิบเอ็ด บทภวตุสัพพมังคลัง บทที่อ้างอานุภาพพระรัตนตรัยให้เกิดสัพพมงคล เทพยดารักษา ให้บังเกิดความสุขสวัสดิ์แก่ทุกท่านทุกคน บทที่สามสิบส อง บทนักขัตยักษ์ บทที่อ้างอานุภาพพระปริตรที่ได้สวดแล้วให้กำจัด อุปัทวันตรายะ และบาปเคราะห์ทั้งหลายทั้งปวง และบทสุดท้ายนะครับ คือบทที่สามสิบสาม บทชัยมงคลคาถา บทคาถาสวดเพื่อให้เกิดมีชัยมงคลในการทำพิธีมงคลต่างๆ โดยกล่าวถึงพระคุณของพระพุทธเจ้า ที่ทรงมีพระกรุณาเป็นที่พึ่งของสรรพสัตว์ทั้งปวง เป็นสัจวาจาให้เกิดชัยมงคล ในมงคลพิธี ดังที่พระองค์ได้ ทรงชนะมาร ที่โคนโพธิพฤกษ์ เป็นบทนี้ที่สำคัญที่สุดนะครับ สำหรับในการสวดมนต์ข้ามปีนั้น เป็นสิ่งที่ดีสำหรับทุกคนชาวพุทธนะครับ ขอให้ทุกท่านที่ทรงปฏิบัติสวดมนต์ข้ามปีได้อย่างเต็มความสามารถ และทุกท่านที่กำลังเริ่มปฏิบัติ ขอให้มีความสุขความเจริญ ตลอดไปนะครับ น้อมกราบคติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ที่ได้ให้คติธรรมคำสอน และข้อคิดธรรมะดีๆ ในการดำเนินชีวิต อีกทั้งต้องขอขอบพระคุณท่านเจ้าของเนื้อหาที่มาของข้อมูลที่ได้นำธรรมะดีๆมาเผยแผ่ เพื่อเป็นวิทยาทานสู่เส้นทางบุญ ขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง สุดท้ายนี้ ขออำนาจคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ จงดลบันดาลให้บุญกุศลที่ท่านได้เคยทำมา สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ผลบุญคุ้มภัย แคล้วคลาดปลอดภัย ทุกคน ทุกท่าน สวัสดีครับ